มา ขอสักตึ๊ด ไม่ตายวะตายแล้วเร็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 ว เอาละครับ ดูมาดูมาดู อย่าเพิ่งตายนะพวก เฮ้ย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 ติด double สวัสดีครับทุกคนผมติก TokenGaming นะครับคลิปนี้นะครับผมจะมาพูดเกี่ยวกับเรื่องสายฟรีนะครับผมในเกม Moo Monster นะครับ ตรงนี้มันมีคำถามเยอะนะครับที่หลายคนถามเข้ามานะครับทำยังไงถึงเล่นแล้วได้รายได้นะครับเกมนี้นะครับผมสายฟรีได้ไหมไม่ลงทุนแล้วจะทำได้ไหมนะครับบางคนนะครับรอเกมนี้มานานนะครับพอเกมเปิดตัวมานะครับสายฟรีดันไม่ได้เงินไม่ได้รายได้นะครับ ก็เดี๋ยวผมจะมาพูด ให้ทุกคนเข้าใจแล้วกันนะครับว่าตอนนี้นะครับมันทำรายได้ได้ไหมสำหรับสายฟรีนะครับ มันมากน้อยเท่าไหร่นะครับผมเดี๋ยวผมพูดเลยแล้วกันนะครับล่าสุดนะครับผมได้ทักไปถามแอดมินมานะครับ แอดมินในเพจนี้เลยนะครับเพจหลักของ Moo Monster เลยนะผมก็ถามไปนะครับว่าสายฟรีนะครับผม ตอนนี้ปัจจุบันเนี่ยถ้าไม่ลงทุนเลยเนี่ย ถ้าสายฟรีจะมีรายได้เข้ามาไหมนะครับผมทางแอดมินก็ตอบมาแล้วนะครับผมสายฟรีจะ drop ผลไม้ก่อนนะครับตอนนี้นะครับ ก็เอาง่ายๆนะครับผลไม้นะครับมันมีมูลค่าเท่าไหร่นะครับผมเราก็เข้าไปดูนะครับเดี๋ยวพูดนะครับ เรามาดูผลไม้นะครับผมผลไม้ที่จะ drop นะครับด่านแรกๆนะครับก็จะเป็นนี่นะครับผมมะพร้าวนะครับสตรอเบอรี่น้ำม่วงส้มพวกนี้นะครับ มันราคาอยู่ที่1หมูเหรียญหมูนะครับ1เหรียญนะครับตอนนี้หมูเหรียญหมูเนี่ยราคาอยู่ที่เท่าไหร่นะครับเราก็เข้าไปดูนะครับ มันอยู่ที่ประมาณ 7-8 บาทเท่านั้นเองนะครับทุกคนนะแล้วมันมีโอกาส drop เยอะไหมนะครับเปอร์เซ็นต์ที่จะ drop มันก็ยากพอๆกับดอกไม้ลูกสนใน Morning Moon เลยนะครับผม <laughs> ก็ลองคิดเอาแล้วกันนะครับแล้วมันตกเฉลี่ยแบบราคาประมาณนี้นะครับแล้วในอนาคตนะครับ มันอาจจะมีตลาดซื้อขายเข้ามานะครับโดยที่ทำการเนี่ยตอนนี้ผมเล่นมานะผมมีของที่อันนี้คือ drop ฟรีนะครับทุกคนผมไม่ได้เติมไม่ได้นะอันนี้คือผมเล่นแล้วผมได้มานะครับ ก็ถามว่ามันก็ได้เยอะอยู่นะถ้ามันตกเฉลี่ยอันละ 4-5 บาทนะครับพอเวลามันเปิดตลาดมาเนี่ยราคามันก็คงไม่ใช่ว่าราคา1เหรียญหมูหรอกครับ ก็ผมคิดว่ามันก็คงถูกลงนะครับก็ถูกลงจากราคาหลักที่เขาขายนะฮะก็อาจจะเหลืออยู่แบบดีไม่ดีเหลือ 3-4 บาทก็ได้นะครับ ถามว่าคุ้มไหมก็ลองคิดกันเอาแล้วกันนะครับว่ามันคุ้มไหมถ้าบางคนเล่นเพื่อเอาความสนุกนะครับแล้วก็ได้บ้างไม่ได้บ้าง ก็ไม่เป็นไรนะครับส่วนผมจะมาโชว์นะฮะเทคนิคการเล่นสายฟรีนะครับผมอันนี้ ไม่จำเป็นต้องเชื่อผมก็ได้นะครับทุกคนนะฮะไม่จำเป็นต้องทำตามผมก็ได้นะครับผมอาจจะทำผิดก็ได้นะแต่ผมรู้สึกว่าการอัพแบบนี้นะครับ มันค่อนข้างที่จะเล่นง่ายยังไงไม่รู้นะฮะมันก็ไม่ใช่ว่าง่ายมากหรอกนะครับแต่มันก็สามารถชนะด่าน2ได้นะครับ ในเลเวล20นะฮะ มาลองดูกันนะครับ แต่รอบนี้อาจจะไม่ชนะก็ได้ แล้วก็ดูเลือกตัวฮีโร่ที่มันเลเวลน้อยๆแล้วกันนะครับ แล้วก็ทำการดูนะครับ ถ้ามีเลเวล20 หลายๆตัวก็ไม่ไหวนะ อย่างเงี้ย มาลองดูกันนะครับผม อันนี้คือด่าน2นะทุกคน เข้าไปสู้เลยครับ เล่นตัวเดียวเลยนะครับ ฉายเดี่ยวเลยนะฮะ เราเน้น damage นะครับ ผมจะเล่นเน้น damage critical อ่ะอย่างโหดเนี่ยฮะ ยอดเลยครับ นี่แหละคือความถนัดนะครับสายโซโล่นะครับ เฮ้ย อะไรอ่ะ อ๋อ นึกว่ามันฟื้นมาใหม่ ตกใจหมด เฮ้ย อย่างนี้ผมไม่ไหวละ หิวหน่อย ซ้ำอีกสักดอก ต้องติดคีต้องลุ้นให้ติดคีเท่านั้นครับ โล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 อีกทีเดียว ตาย เติมเลือด โอ้ ผมไม่ไหวแน่ เติมเลือดหน่อย เติมเลือดหน่อย ดวงไม่ดีนะครับ บางทีจังหวะมัน โดน skill มันแล้วมันติดเหมือนติดพิษติดอะไรอย่างเงี้ยซวยจริงๆนะฮะ โอ้แย่ละ มา ขอสักตึ๊ด ไม่ตายวะตายแล้วโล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  เอาละครับ ดูมาดูมาดู อย่าเพิ่งตายนะพวก เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยติด double โหติดพิษ2อันเลยอะโหใส่ไง3อันแล้ว ชนะไหมเร็ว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  โอ้โหชนะโอ้โหอย่างลุ้นนี่แหละครับผมมันไม่ใช่นะง่ายๆนะบางทีนะมันก็อยู่ที่ดวงและจังหวะนะครับก็ ผมคิดว่าเลเวล20สามารถ ชนะตรงนี้ได้นะครับ ผมคิดว่าโอเคแล้วนะแต่หลายคนนะครับที่เล่นเลเวล20แล้วสามารถชนะได้ง่ายกว่านี้ก็บอกผมในคอมเมนต์ด้วยแล้วกันนะครับแต่ผมคิดว่ามันโอเคนะแต่จริงๆแล้วนะครับเราควรเวลตรงนี้ก่อนก็ได้ครับไม่ต้องรีบร้อนนะสายฟรีนะฮะพอเล่นตรงไหนมันก็ได้ผลไม้เหมือนกันนะครับ มาเข้ามาดูกันนะ <coughs> โอเคนะครับเดี๋ยวผมมาทำให้ดูนะแต่โอกาส drop ดอกโอกาส drop ผลไม้มันก็ไม่ใช่ว่าบ่อยนะทุกคนนะ ก็อย่างที่ผมพูดไปนะครับ drop พอๆกับ30ศิลาไอ้ drop ประมาณคล้ายๆ Morning Moon แหละฮะ Sonic Bow ผมไปเปลี่ยนชื่อ skill เขาทำไม อย่างเงี้ยเดี๋ยวมาดูนะครับเลเวลมันก็ขึ้นไม่ต่างกับด่าน2มากนะเราก็เล่นแบบนี้ก็ได้แบบไม่เหนื่อยนะรอให้เราเก่งก่อนแล้วค่อยไปที่2ก็ได้นะ นี่นะครับ ผมจะเน้นพวก Critical Damage ฮะมันจะได้จบไวนะครับเห็นไหมมันก็ขึ้นน้อยกว่าด่าน2นิดนึงนะฮะก็ลองมาเล่นดูแล้วกันนะครับ เดี๋ยวผมจะเล่นพยายามเล่นสายฟรีมาให้ถึงตรงนี้เลยนะผมหยอกนะไม่รู้จะไหวหรือเปล่านะครับก็แค่ด่านนี้ก็จะไม่รอดอยู่แล้วนะครับ ก็ประมาณนี้นะฮะเอ้ยเดี๋ยว เข้าไปดูที่ เอ้ยผมกดผิด นี่นะครับ มาดูนะครับโอกาสการ drop ของมันนะครับ มันไม่มีเปอร์เซ็นต์บอกแต่ว่าโอกาสการ drop มันก็พอๆกับเหมือนที่ผมพูดนะครับ ดอกไม้นะ Morning Moon นะ ตรงนี้นะครับ แต่ถ้าใครมีข้อมูลก็บอกผมแล้วกันนะครับโอกาสมัน drop เท่าไหร่นะ มาดูด่าน2นะครับ เหมือนกันนะครับผมเราก็ไม่จำเป็นนะเราก็เล่นด่าน1ไปเรื่อยๆก่อนนะครับ ให้เก่งก่อนแล้วค่อยมาตรงนี้นะครับ เหมือนกันนะครับ มาดูด่าน4นะครับ ด่าน4มีข้อเปลี่ยนแปลงนะนี่มันมี drop เหรียญหมูด้วย สรุปแล้วถ้าเล่นสายฟรีนะครับผม มันก็จะมีโอกาส รอเหรียญหมูเนี่ยแหละครับ ทุกคนนะครับ ถ้าได้มาเราก็เอาไปขายนะฮะ แต่ถ้าได้พวกนี้มานะครับ ก็รอตลาดนะครับ รอตลาดเปิดก่อนแล้วกันนะครับ ว่า มันจะมาตอนไหนนะครับผม เหรียญนี้ผมยังไม่แน่ใจนะครับ มันจะได้1 BNB จริงๆหรอ แต่ผมคิดว่าไม่น่าจะใช่นะฮะ ไม่ใช่ว่ามันมีมูลค่าเท่ากับ1 BNB นะ มันน่าจะแบบ 0.01 0.1 อะไรแหละ ผมเดาเอานะครับผม มันน่าจะประมาณนี้นะครับถ้าได้1 BNB ก็ <laughs> เป็นหมื่นมันก็ไม่ใช่นะฮะ โอเคนะครับผมก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับสายฟรีนะครับ ก็ยังตอนนี้ยังทำรายได้ไม่ได้นะ แต่เราก็สะสมผลไม้ไปก่อนแล้วกันนะครับ รอตลาดเขาเปิดนะฮะก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับ แต่จริงๆแล้วผมก็ว่านะ มันก็ควรซื้อหมูสักตัวหนึ่งไหมนะครับ เพื่อในการสะดวกในการเล่นนะครับ แต่ ถ้าคิดจะเอาทุนคืนนะครับ นานมากนะฮะ เพราะการซื้อหมูมานะครับผม มันต้องอัพนะครับ วิธีการอัพของมันเราก็ต้องใช้เหรียญหมูอัพอยู่ดีนะครับ ทุกคนนะ มันก็ถ้าเราไม่อัพหมูก็หมูแล้วก็ตัวนิ่มนะฮะ มันก็ไม่มีประโยชน์อะไรถูกต้องไหม แล้วการลงทุนนะครับผมบอกเลยนะครับ เกมนี้ทุนคืนค่อนข้างช้าและนานนะครับ เพราะหนึ่งคือหมูทุกตัวเนี่ย มันต้องใช้เหรียญหมูอัพเพราะตอนปัจจุบันตอนนี้เกมนี้มันมีแค่เหรียญเดียวแล้วนะครับไอเหรียญสีทองอ่ะมันยกเลิกไปแล้วนะฮะคือทำธุรกรรมอะไรก็ต้องใช้เหรียญหมูอย่างเดียวเลยครับ ในการซื้อผลไม้นะครับหรือเอาง่ายผลไม้เนี่ยมันสำคัญมากนะครับ ทุกคนมันเอาไว้อัพให้หมูแบบเป็นขั้นนะครับผมเป็นขั้น2ขั้น3ขั้น4มันต้องใช้เยอะมากนะฮะเปลี่ยนเป็นขั้น2ก็ต้องใช้20อันแล้วนะครับผมเนี่ยเราต้องใช้ถึง20หมูเลยนะฮะเหรียญนะ ถึงจะทำการ อัพให้มันเป็นขั้น2ได้นะครับ มันผมบอกเลยนะครับ แทบจะกระดิกไม่ได้เลยนะครับคือเราจะเอากำไรจากมันได้ก็คือตรงที่ว่าต้องรอเหรียญหมูมันขึ้นนะแค่นั้นเองนะ ก็ประมาณนี้แล้วกันนะคืออันนี้ที่ผมทราบแบบคร่าวๆนะครับผมอันนี้ผมก็ยังไม่รู้ลึกอะไรมากนะฮะอันที่ผมแบบเข้าใจไปก่อนแล้วกันนะครับ ก็ถ้าเล่นให้สนุกสนุกสายฟรีก็ลองมาเล่นดูก่อนก็ได้นะครับผมก็ลองมาเล่นแบบผมก่อนก็ได้เผื่อมันไปได้ถึงด่าน4นะครับเผื่อฟุกนะอันนี้พูดหยอกๆนะแต่มันอาจจะไปก็ได้แต่อาจจะไปไม่ได้ก็ได้เหมือนกันนะครับตอนนี้ผมก็ไม่ confirm นะ ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับผมจะมาพูดถึงเกี่ยวกับเรื่องสายฟรีเป็นหลักก่อนแล้วกันนะครับก็ยังไงนะครับมาเล่น ให้สนุกไปก่อนแล้วกันนะครับผมแล้วถ้ามันมีตลาดอะไรเข้ามาก็มีการซื้อขายได้นะครับ แต่ถามว่ามันจะคุ้มกับเวลาไหมนะถ้าเกิดตั้งใจเล่นแบบเอาเป็นเอาตายเล่นเป็นอาชีพผมบอกเลยว่า ไม่โอเคสำหรับสายฟรีเกมนี้ นะครับ ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับ ทุกคนก็รอทางผู้พัฒนานะครับ ผู้ที่สร้างเกมเนี่ยเขาจะมีการอัปเดตอะไรเข้ามาใหม่ๆแล้วกันนะเผื่อจะมีสำหรับสายฟรีนะครับผม ก็ไม่แน่นะอาจจะมีหนทางสำหรับสายฟรีก็ได้ในอนาคตแล้วกันนะฮะก็เดี๋ยวได้ข่าวใหม่ยังไงเดี๋ยวผมจะรีบมาบอกทุกคนแล้วกันนะครับ คลิปนี้ผมก็ขอจบเพียงเท่านี้แล้วกันเนาะโอเคนะครับผมไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับผมอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับผมสวัสดีครับ